สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับ มื้อนี้ คลิปนี้ครับแอดมาติดตามตอนแนวทางตัวเลขของปู่ลึกลับมากครับผม นะครับหลังจาก เจ็ดแปดสอง สามตัวแตกนะครับ งวดต่อมาครับเจ็ดแปดครับเลขปูครับ แล้วล่าสุดงวดที่ผ่านมานี่ครับผม หลุดครับ <laughs> ปูให้หาศูนย์กับหาหาครับ แต่ว่าเอ้าแอดแปลกใจครับปู ปูบ่ได้เอาเลขคำนวณ ของปูครับที่ว่าเข่าดีๆเขามาต่อเนื่องนะครับปูบ่ได้เอาชุดนั้นให้นะครับปูกะ ปูว่าได้ตัวเลขมาว่าซั่นเขามาต่อเนื่องได้เด้ว่าซั่น นะครับ หาศูนย์กับหาหานะครับ แต่ว่า ก็เลยว่าบ้า งวดนี้ จีมาเอาตัวเลขแนวทางของปูที่เป็นตัวเลขที่ปูเฮ็ดออกมานะครับชุดที่ว่าใดมาทางอื่นบ่เอาแล้วครับ นะครับขอเอาตัวเลขที่ปูคิดนั่นแหละ สูตรเด็ดสูตร โบราณโบราณที่ปูใดมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มหมดแล้วครับ นะครับก็เลย อ่า อันเป็นอันที่มันเขาดีว่าต่อไปเนาะ เอาปูออกมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ปูยังไม่ได้ออกมาจากกุฏิครับผมเอาเดี๋ยวจังไหนคนนี้สิไม่ได้ทางจังไหนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปฟังจากปูพร้อมๆกันครับผม นมัสการครับปูครับ
นมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
โอ้ยโทรหาปูหลายสายดิครับปูปูบ่ได้รับเนาะปูเอาโทรศัพท์ไปฝากผู้ใดไว้
เอา ไว้นี่แล้ว เจ้าของก็เข้าไปสวดมนต์ในบ้านเพราะว่ามัน โยม ตายก็เลย
อ๋อ
เข้าในบ้าน
เพิ่นเสียชีวิต
เอ่อ จะ ออกจากทางใด มากก็ได้มาหา ไอ้ โยมอีกเขาเจ้ามาเฮ็ด
อืม
บ้านไม่อีก
ครับ
มันบ่ใครได้อยู่ได้เศร้าวังหันน่ะ
ครับว่าอยู่ว่ามาปูเอาโทรศัพท์ไปฝากผู้ใดไว้เนาะ
บาดนั้นมาเปิดเป็นโทรศัพท์เบิ่งเอาใจบุญก็โทรมาอันนั่นก็โทรมาเขาเจะโทรมาแต่ของบ่ได้รับจักเที่ยกันน้ำเข้าไปจังซั่นก็ต้อง
ฮะ
ปิดไว้
เอาเอาเสียงผู้หญิงที่ปูรับ ตอนที่ผมโทรมาน่ะ
หึ
เสียงผู้หญิงรับครับ
เราไปทั่วอะไร
ไม่ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกว่าสั่น
โอ้
ผมก็ว่า <laughs> เอ้าผู้ใดมารับโทรศัพท์ให้ปู่นะ
ผู้ใดเนาะ
เออ
ผู้ใดผู้นี่
พอโทรมาที่สอง
เออ
พ่อพอโทรมาเธอที่สอง อ่าหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้นะขณะนี้ครับ โอ้ยผมก็ว่า
บ่ว่า ปู่มีแต่ กดดับไว้แล้วไปเพราะว่ามัน
ครับ
งานมันนั่น พอดีครับ มื้อเช้านี้บัดก็เจ้าตักบาตรอย่างนั้นพอดี
ครับ
ตักบาตรอย่างนั้นแล้วก็ ไปสันเพี้ยนในบ้านอีกหรือบ้านนี่
ครับ
สองเฮียนพุ่นเด้
อืม
ทาง ข้าอยู่นี่สองวัดไอ้ ข้าเจ้า ไปเป็นบ้านเมซี่ เราก็นี่แหละกุฏหลังนี้แหละเรามาอยู่เคยมาอยู่เมซี่บุญ
ครับ
อ๋อ
บัดนี้เราบ่มีแห้งหลายก็เลยเราเลยเข้าไปอยู่ในบ้านให้ลูกให้เต้าเขาเจ้า ดูแล
อ๋อ
เราออกจากหันก็ บ้านหลังหนึ่งอยู่หมู่สิบสี่ขวม
ครับ
ทางไงพุ่นเด้
เอาบ้านง่ายปานใดค่ะ
เอาบ้านบ่มันตี สี่หมู่ก็มันก็ดี
โอ้หลายสิบ่
โอ้ตำบลบ่นี่คือเป็นหยัง
ฮะ
ตำบลอยู่บ่
ไอ้บ่อันนี้ตำบลโพนงามเด้
บ่
บ้านนี่
โพนงามอยู่ข้าง
อ่า
ครับ
ทางทางพุ่น
ตำบลโพนงามแต่ว่าบ้านนี้มีสี่หมู่แสดงว่าบ้านใหญ่
แม่น
อ๋อบ้านใหญ่
ประมาณจักสองสามร้อยหลังคาน่าจะได้
โอ้ยบ่น้อยปานนั้นดอก
บ่ครับ
หาซะไปหาขึ้น
ร้อยก็มี
ไง
ไปซะ
ครับ
ตั้งแต่อยู่อันคุม ไอ้ วัดบ้านนี่ที่ข่อยไปบิณฑบาตนี่ ย่างจนว่าล่า
อืม
ไอ้ข่อยยังบ่ไปคุมทางพุ่นจักเที่ย
<laughs> ครับ
คุมทางไอ้หมู่สิบสี่ ให้แต่หลวงพี่กุก
ครับ เอาก็ คือที่จริงกับว่าจะมาหาปู่ตั้งแต่เมื่อก่อนนี่แหละพอดีโทรติดต่อปู่บ่ได้ก็เลย ก็เลยบ่กล้าเข้ามาย่านบ่เจอปู่ นะครับพอดี มื้อนี้ก็โทรมารอบแรกก็บ่ได้รับล่าสุดใจบุญโทรมา
อืม
นั่นแหละที่ปู่รับนั่นแหละครับ
วันนี้ปู่โทรไปบ่ได้รับได้บัดนี้
น่ะ
บ่ <laughs> เอ้า
โทรกลับ บัดนี้ได้กลับโทรมาอีกอืม
บัดนี้ จังหวะแนวทางตัวเลขเนาะปู่
อืม
เจ็ดแปดสอง สามตัวแตกงวดนั่น ต่อมา สี่เจ็ดแปด เจ็ดแปดเข่าเต็มเต็ม
อืม
ผมจำได้ปู่บอกว่าเลขงวดนี้คือจังมันสิออกตัวเก่านี่ล่ะมันก็แม่นอีหลีแม่นความปู่
แม่นออกเก่าอีหลีอยู่นี่
ออกตัวเก่าตัวของเจ็ดเอาเจ็ดแปดมาออกอีหลี
ไอ้
ไปไปไกลๆไปไกล
เออ
หลานย้วน นั่น เขาได้ เสือเนาะ โอ้ยแบบนี้ว่าไปดอกกันเมี่ยงเหนียวนะ
ครับ
เขาเคยไปเอาเพชรบูรณ์
ๆอ่า
ปุ่น
ไปเอาเลขนะ
เนี่ยเพชรบูรณ์
บู๊ย
แล้วก็ ผู้ทะเบิก
ปาดที่โท
ปุ่นแล้วจากจันทร์จาก
ครับ
กิโลวางไปกลับ ที่เป็นห้าร้อยกว่ากิโลเด้เขาอ่ะ
อืม
โอ้ยเข้าใจเข้าใจเอาแต่ปู
เอา
เฮาว่า
เขาเขาได้
เฮาว่าเฮารอไก่มันบ่แม่นตัวนี้
เออ
เขาได้ ลงทุนงวดนี้เขาลงสมมุติว่าเขาลงทุนแสนหนึ่งเขาได้กำไรเป็นล้านเนาะ
บู๊ย
ตั้งแต่กี้เขาไอ้ไปขายไอ้ ซุ่มศาสตร์ซุ่มเอียงไอ้ ศาสตร์ยางศาสตร์นี่
ครับ
นั่นแหละ บาทซุมือนี่ รถจอดไว้
ครับ
ไอ้ขี่รถเก๋งแล้ว
พี่รถเก๋งไปหาเอาเลข
โคนไปหาเอาเลขอย่างเดียวเศร้าแล้วเศร้าขายแล้ว
<laughs> บัด บัด บัดนี้มาได้ตัวเลขน้ำปูบ่ไปทั้งอื่นแหละ
แต่ทั้งนี้อย่างเดียว
เอากับปูนี่แหละเอาดิ
บ่
<laughs> เอาบัดนี้ปูงวดลงหันเสียดายอยู่ว่าอยู่โอ้ยปูคือเอาเลขทั้งอื่นมาฝากเนาะคือบ่ได้เลขคำนวณปูเนาะบัดนี้งวดนี้ปูคำนวณไป
คำนวณแล้วตัวนี้อ่ะ
นี่บอกครับปู
แมน
ครบแล้ววันนี้ครับ
ครบแล้ว
โอ้แต่ว่าเลข
แต่ว่าไอ้ โค้งสุดท้ายนี่ ท่านได้เฮ็ดเบิ่งมันมันมันติด ได้ตัวใดตัวเก่าตัวอย่างเดียวค่อยดิ ไอ้ สุโทรไปบอกดอก
อ๋อเอา
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายบ่ปูให้ว่าแสดงว่ามันยังบ่ทันจบตัวนี้ สิสิมีคำนวณเพิ่มอีกบ่ครับนี่จังได
ที่คำบ่ทันได้ได้คำนวณนะ เพราะว่า มันค่า ยุงน้ำมันทางในบ้านนี่
ปูมีเลขฝันอยู่บ่
อ๋อ
เอาตั้งแต่ปูไปพาหัวมานี่ฝันบ่เป็นเลย
อ่า
ยังติไปนอนอยู่น้ำ ข้างศพคนตายก็บ่มีฝัน
เอ่อมิดซีดีติ
บ่บ่
เอาเอาบาทนี่เนาะปูอ่า สำหรับเลขปูงวดนี้คืออันนี้คือแสดงว่าคำนวณบ่ทันจบอันนี้คำนวณ คำนวณเบื้องต้น
แม่น
คำนวณ ต่องวด
แม่น
แสดงว่าต้องมีอย่างอื่นมาประกอบอีก
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายบ่ทันได้คำนวณ
ครับ ปานี้เลข เลขปูตอนนี้เนาะครับเนาะมีนี่ที่ปูเขียนไว้ให้ หนึ่งห้าห้ากับหนึ่งห้าศูนย์ เลขสามตัว
แม่น
เลขสองตัวห้าหกเจ็ดหกเก้าหก
แม่น
ตัวนี้นี่ สองตัวนี้ เป็นเฉพาะบนหรือเฉพาะล่างหรือว่าทั้งบนทั้งล่างครับปู
บนล่างเลย
บนล่าง
แม่น บนล่าง
เขียนไว้ก่อน
เขียนไว้โลดเด้
บนล่าง
บนล่าง
บนล่างเนาะปูเนาะ
แต่ว่าเน้น หกตัวเดียวเด้ตัวเดียวเด้ วิ่งคันวิ่งคันปุ้มมักวิ่งว่า
วิ่งหกบ่ครับปู
อืมหกตัวเดียว
วิ่งหกตัวเดียว
โอ้เดี๋ยวปูบ่ได้เขียนไปตัวนี้เดี๋ยวเขียนเพิ่มเด้อวิ่งหกนะครับเด้อ วิ่งหก
เพราะว่ามันมันมันจื้อได้อยู่เพราะว่า หกนี่มันไม่แห้งนะ
หกเด่นมากมันบ่ครับปูงวดนี้
แม่น
หกเด่นมาก
คันผู้มักวิ่งว่างวดว่างหันเงิน เขาเจ้า เครื่องไปยากน้ำ หลานอยู่กรุงเทพ ก็เลย บ่ถือหลายคนตัว
ครับ
ยากน้ำไปงานศพเขาเจ้า หลานตาย
แคปไปได้ค่ะเด้อ
ครับ
อืม
อ๋อ อ่าหนึ่งห้าห้ากับหนึ่งห้าศูนย์ เลขสามตัว นะครับส่วนเลขสองตัวมีห้าหกเจ็ดหกเก้าหก วิ่งเม็ดเดียวหกเด่นมากปูวา นะครับหกเด่นมาก บัดนี้
แคปไปเด้อ
ตอนนี้ท่านได้มีตัววงไหมครับปู
ยัง
แคปหน้าจอไปเด้อค่ะ
ยังมันบอกครับ
ไอ้มีตอนโค้งสุดท้ายนี่แหละเดี๋ยว ก็ดีพลิกไปหาดอก
อ๋อแต่ว่าสังเกตนะครับสังเกตสังเกตเบื้องว่าตัวเลขสามตัวกับเลขสองตัวนี่บ่คือกันเด้
อืม
เลขสามตัวเนี่ย มีหนึ่งมีหนึ่งมีห้า นะครับหนึ่งห้ากับหนึ่งห้าศูนย์แต่เลขสองตัวนี่ติดหกครับ ห้าหกเจ็ดหกเก้าหก นะครับหกสีมาล่างบ่จักหรือว่าสามตัวทั้งเทิงจะตัดหางไปลงล่างส่วนสองตัว
แต่ว่าอาตี ดำหัวน้ำเด้หก หกดำหัวนี่เป็นเก้าเด้
อ๋อ
อ๋อ
หกกับหัวจังสิบ่ครับปู
อืม
อืม บ้ามันสิมาจะบ่เก่างวดนี่แหม่
เป็นได้หมดซุอย่าง
เนาะ
มันมันก็บ่เนี่ยเพราะว่าหกหกกับเก้านี่มันตัวเดียวกันนะ
ครับเก้าหนึ่งมันมางวดก่อนงวดที่ผ่านมาบ่มาก็เลยเก้าแต่ว่าเลขศูนย์นี่บ่มาหลายงวดแล้ว นะครับเลขศูนย์บ่มาหลายงวดแล้ว
อาจจะ มางวดนี้ก็บอกว่าถือเด้ศูนย์
ครับเนี่ยเด้ปูยังมีอยู่เนี่ยครับหนึ่งห้าศูนย์
มันมัน มัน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 มาแห้งอยู่เด้ศูนย์
ศูนย์ก็แห้งล่องจากหกบอกครับปู
แม่น
แต่ว่าหกของปูเด่นสุด เนาะ
อืม
ตัวเด่นสุดของปูหกโอ้ศูนย์มาล่องจากหก
แต่ว่า
หก
ศูนย์ศูนย์มานี่
เก้าหก
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าสองตัว
นี่แหละปูหาศูนย์ปูเขียนไว้ให้อยู่ครับนี่
อืมอันนี้
ปูจับไว้ให้อยู่
อืม
แสดงว่าถ้าศูนย์มานี่ในนี่มีศูนย์ตัวเดียวคือหนึ่งห้าศูนย์จับใส่เลยหนึ่งศูนย์กับห้าศูนย์
แล้วแต่ว่าเฮามัก
ครับแล้วแต่สิมักเนาะ
คือว่า อืม
เอาจังไดกับมาลุ้นกันล่องเบิงแต่ว่าเดี๋ยวโค้งสุดท้ายปูจังค่อยสิเน้นให้
แม่น
ตอนนี้ยังบ่ทันเน้น
เออ เดี๋ยวตีคลิกไปหาดอก
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้มันกะเพิ่งจะวันที่ยี่สิบสามเนาะครับปู่เนาะ
อืม
ยังอีกเจ็ดแปดมื้อพูดนะครับ
ยังอยู่หลายมือดอก
ครับเนี่ยโอ้ยผมเคยเขียนพศผิดเนาะบาทนี้เบิ่งดู
ฮะ
หกห้าว่าสั่น
สิบ่ออกตัวนี้ซะบ่บาทนี่
เอ้า
อีหยังเนาะฮะนี่เนาะ
เขียนไม่เขียนยังก็เป็นจังซั่นติ
ฮะ
ตุลาติ
เขียนอันนั้นไม่ได้
ตุลาหกห้าพันนะ
มันหกหกแต่นี่ปู
บุ๋ย
มันหกหกแต่นี่เดี๋ยวนี้นะ
ป้าดฮอดเข้า กันยาตุลาแล้วปกติสิบ่เคยเขียนพศผิดมาโดนขนาดช่วงขึ้นเริ่มต้นปีไม่
ฟังเด้อเลขเมื่อภาพไปนี่มันเปลี่ยนไปเรื่อย
นี่สิ
ห้าหกอะ
<laughs> โอ้ย
เดือนหนึ่ง
เอา
หก
หกห้า
หกหกด้วยครับเด้อบ่แม่นหกหาเด้อหนึ่งต่อคอหกหกเด้อครับงวดนี้ โอ้ยเนาะคนมีโชคก็ได้เริ่มจะสับสนในชีวิตแล้ว <laughs>
เขียนไม่
อ่ะ โอเคครับผม
เออ
บอกเพิ่นแล้วล่ะ
ค่ะ
เอากระสั่งกระสิ
ได้เวลาไป
ครับกระสิรบกวนปูสามีเนาะครับปู
ค่ะ
เออ
เนาะขอบคุณปูหลายๆครับผม
สาธุสา